ประกาศเตือนพายุฤดูร้อนฉบับที่ 7 วันนี้และพรุ่งนี้กลุ่มฝนและพายุจะขยับเข้าภาคกลางและภาคตะวันออกมากขึ้นค่ะ ทิศทางลมเริ่มแปรปรวนเพราะอยู่ในช่วงการเปลี่ยนถ่ายฤดู พายุฤดูร้อนและฝนจะเกิดได้บ่อยขึ้น กรมอุตุเตือน ยังมีโอกาสเจอฝนตกต่อเนื่องได้บางพื้นที่ไปจนถึงต้นเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติสภาพอากาศในช่วงเช้าวันที่ 25 เมษายน เมฆฝนน้อยยังไม่มีพื้นที่ที่มีฝนตกค่ะ รวมถึงคืนที่ผ่านมาค่ะ ฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนตกน้อยมากค่ะ ถ้าเทียบกับคืนวันที่ 23 วันนี้ระวังฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงเย็นเป็นต้นไป และกลุ่มฝนจะเริ่มขยับเข้ามาตกบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะช่วงดึกๆไปจนถึงวันที่ 26 เมษายน พื้นที่ของภาคกลางกับภาคตะวันออกระวังฝนด้วยค่ะ คลิปนี้เกิดขึ้นวันที่ 24 เมษายนค่ะ จากแฟนเพจที่ส่งมาให้ค่ะ เกิดพายุฤดูร้อนและลมกระโชกแรงในพื้นที่ของแก่งคอยสระบุรีค่ะ ส่วนคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่สระบุรีเช่นเดียวกันค่ะ พายุฤดูร้อน ลมกระโชกแรงพัดเข้ากลางงานบวชขณะที่กำลังทำการแห่นาคอยู่ค่ะ
ดูครับมีลูกเห็บครับบ้านวินัยไกรบุตรครับวันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่24ครับ24 เมษายน 2566ครับ
ในพื้นที่ของภาคกลางอีกที่หนึ่งค่ะ เมื่อวันที่ 24 เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนะคะ ก็คือนอกจากมีฝนตกแล้วยังมีลูกเห็บตกในพื้นที่ของกรุงเทพค่ะ จากรายงานมีลูกเห็บตกในพื้นที่ของเขตสุขาภิบาล 5 สายใหม่และหนองจอกค่ะ ช่วงนี้ฝนตกไม่ทั่วฟ้านะจังหวัดเดียวกันอำเภอเดียวกัน หรือแม้แต่ตำบลเดียวกัน มีทั้งพื้นที่ฝนตก และมีทั้งพื้นที่ฝนไม่ตกเลยแห้งแล้งมาหลายเดือนแล้วค่ะขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ไปอัปเดตประกาศฉบับล่าสุดจากกรมอุตุกันต่อค่ะ เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 7 ในช่วงวันที่ 25-26 เมษายน ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะ และหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยค่ะทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ค่ะ วันที่ 25 เมษายน ภาคเหนือวันนี้มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ โดยพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยพายุสูง คือจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง น่าน กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนจังหวัดอื่นที่เหลือของภาคเหนือทุกจังหวัดอยู่ในพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยปานกลางค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ พื้นที่สีแดงคือจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์และสุรินทร์ ส่วนจังหวัดอื่นที่เหลือของภาคอีสานทุกจังหวัดอยู่ในพื้นที่สีเหลืองค่ะภาคกลางมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ พื้นที่สีแดงคือจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี และอยุธยา ส่วนจังหวัดอื่นที่เหลือทุกจังหวัดของภาคกลางอยู่ในพื้นที่สีเหลืองค่ะ ภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ พื้นที่สีแดงคือจังหวัดสระแก้วและจันทบุรี จังหวัดอื่นที่เหลือของภาคตะวันออกทุกจังหวัดอยู่ในพื้นที่สีเหลืองค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ต่อไปวันที่ 26 เมษายน จะมีเฉพาะพื้นที่สีเหลืองค่ะ ภาคเหนืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงทุกจังหวัด ภาคอีสานพื้นที่เสี่ยงลดลงค่ะ เหลือจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางอยู่ในพื้นที่เสี่ยงทุกจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกอยู่ในพื้นที่เสี่ยงทุกจังหวัดค่ะ ส่วนลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ส่วนทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันช่วงนี้มีความสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ในระยะนี้ทิศทางลมและอากาศมีความแปรปรวนค่ะ เนื่องจากเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน ยังมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ของไทย และยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑล ส่วนด้านตะวันตกของประเทศยังมีลมตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอีกค่ะ ส่วนภาคใต้ก็จะมีลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ต้องระวังทั้งสภาพอากาศร้อนและร้อนจัด พายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ฝนที่ตกในช่วงนี้ช่วยคลายความร้อนลงไปค่ะ และเพิ่มความชื้นในอากาศได้บ้าง ทำให้อุณหภูมิสูงสุดของประเทศไทยลดลงมา โดยฝนจะตกต่อเนื่องช่วงบ่ายถึงค่ำไปจนถึงต้นเดือนหน้า แต่ปริมาณฝนส่วนใหญ่จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ คลิปนี้สรุปข่าวสั้นๆ แล้วเจอกับคลิปเต็มแบบยาว พร้อมแบบจำลองฝนแบบละเอียดได้ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ